สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ราศีพฤษภ ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความรักและชีวิตเกิดขึ้นกับคุณและคงอยู่ตลอดไปนะคะ เอาล่ะ Facebook Instagram Line แอดลิงก์อยู่ใต้คลิป รวมถึงวันที่ประจำราศีก็อยู่ใต้คลิปนะคะ ยึดตามแบบตะวันตก Facebook ข้อความความรัก Instagram หินมงคลวัตถุมงคล กดติดตาม เลือกรับชม สนใจชิ้นไหนติดต่อที่แอดมินได้เลยนะ มีรวมพลังงานพิเศษเยอะแยะมากมายนะ เฉพาะครอบครัวเราเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีพฤษภ ขอทราบพลังงานความรักนะคะ ทั่วไปโดยรวมสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะ Main Energy เรียกได้ว่าปิดจ็อบนะ <laughs> หายเหนื่อยละนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะอย่าเพิ่ง แบบว่ารู้สึกหน่อยนะ เวลาเห็น Ten of Wands เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ดี มันคือการเรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ย มัน complete แล้วนะ มันสำเร็จแล้วคือปิดจ็อบอะไม่ต้องเหนื่อยแล้วล่ะนะ โอเค ราศีพฤษภในห้วงเวลานี้เป็นช่วงเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความคิดให้ถี่ถ้วนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์สักหน่อย นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเฝ้ารอน่ะ มันจะมาแน่ๆแหละ Ten of Wands นะคะ แต่คุณจะต้องเรียกได้ว่าใช้สติใช้ความคิดดีๆนะ เพราะ energy ของคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าความรักในลักษณะที่เป็นประเด็นปัญหา อยากกลับมาเคลียร์ใจหรืออะไรก็ตามให้คิดดีๆนะ เพราะการกลับมาของเขาอ่ะมันอยู่ในลักษณะที่ไว้วางใจไม่ได้นะคะ ทั้ง Four of Swords และ Seven of Swords ไม่ควรที่จะวางใจคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานเอาไว้อะคุณอยากได้เริ่มต้นใหม่ อยากได้ความรักที่ดี อยากได้ชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ เอจี้บอกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานภาวนาน่ะคุณได้แน่ๆนะคะ ถือเป็นของขวัญวันเกิดโดดเด่นมากเลยในเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าคนในใจของคุณนะคะ ที่อยากจะให้กลับมาไม่ว่าใครก็ตามกลับมาช้ากลับมาแล้วก็ยังไม่มีความแน่นอนในความสัมพันธ์เลยนะคะ เขาก็อาจจะ treat คุณหรือว่าปฏิบัติต่อคุณหรือว่าทำกับคุณแบบเดิมๆนะคะ แต่จะพยายามกลับเข้ามาเวลาที่เห็นคุณ move on ได้ ดังนั้นน่ะให้ใจเย็นๆ ให้มอบของขวัญที่ดีที่สุดด้วยการเริ่มต้นใหม่นะคะ รอรับพรนะคะ ความรัก ที่ดี แล้วก็เงินทองโชคลาภจะดีกว่านะคะ คนโสดก็โดดเด่นไปที่เรื่องงานนะคะ คนโสดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีเซนส์หน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วมีกลิ่นแหม่งๆนะคะ คุณอาจจะสามารถบล็อกเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ผู้อ่านมองดูว่าโดดเด่นไปซะเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ คนที่ถูกใจคนที่ใช่ยังไม่เข้ามาเยือนนะคะ แต่คุณจะได้โชคลาภทางด้านการงานการเงินนะ เพราะเหรียญของคุณเยอะทีเดียวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะต้องการให้คุณเตรียมพร้อมแล้วก็ดูแลตัวคุณเองให้ดีก่อน มันมีคนเข้ามาแต่มันยังไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความสัมพันธ์ขนาดนั้น อาจจะมีเข้ามาคุยบ้างแล้วก็หายไปหรือตัวคุณเองนั่นแหละบล็อกเขาด้วยนะคะ เข้ามาคุยรู้สึกไม่ได้เรื่องแล้วก็ เลิกคุยดีกว่าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ในช่วงพฤษภามิถุนาก็ไม่ต้องจิตตกไม่ต้องกังวลพักนะคะ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรทั้งนั้น เป็นเดือนเกิดของคุณสิ่งที่สำคัญคือโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการขอพรวันเกิดให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นอีกสักประมาณพ้นช่วงเดือน2เดือนนี้ไปนะคะ ทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นนะ ความรักความมั่นคงที่ต้องการมันก็จะเริ่มทยอยเข้ามาในชีวิตคุณนะ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ว่าหันมองดูว่าเขามีตัวเลือกแล้วคุณดีกว่าคนที่โคตรโกงแหละ ทริกกี้นี่คือขี้โกงนะ โคตรโกงเลยแล้วทำให้คุณนอนไม่หลับ มีแต่เรื่องคำถามมากมายเต็มในหัวเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าให้ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เริ่มต้น คุยกับคนใหม่ๆดีกว่านะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะไปไปมามาอยู่แล้วในความสัมพันธ์จนทำให้คุณเหนื่อยแล้วคุณก็อาจจะบล็อกเขาไปเองนะคะ คุณดิวกับคนที่เรียกว่ายังไม่พร้อมจะมีครอบครัวด้วยซ้ำหรือ ไม่พร้อมจะมีคุณนะคะ ใจเขาที่มีให้คุณไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถามว่ารู้สึกชอบไหมเขารู้สึกว่าคุณเป็นทางเลือกที่ดีที่น่าสนใจแต่เก็บไว้ก่อน หันไปโฟกัสที่คนอื่นหรือเรื่องอื่นก่อน ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวคุณเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแนะนำว่าไปโฟกัสทำตัวเองให้สวยให้หล่อนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง take care ตัวเองให้ดีค่ะ เขาอาจจะยังไม่ไปไหน จะพยายามเช็ค rate ตัวเองว่าคุณจะยังอยู่รอเขาไหม แต่ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเอที่ออกมาบอกว่า in the near future การไปไปมาเนี้ยสิ้นสุด เพราะคุณอาจจะบล็อกเขา เพราะว่าคุณเหนื่อยแล้วปิด job เถอะนะคะ แล้วก็รอเริ่มต้นใหม่ถัดไปอีก 2 เดือนไม่ต้องรีบนะผู้อ่านบอกเลย ไม่ต้องรีบความรักมันมีค่าแล้วหัวใจของเรามีค่าจริงๆนะคะ ในส่วนของคนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย คนมีคู่ผู้อ่านมองดูว่าคุณน่าที่จะมีเรื่องอะไรในใจที่อาจจะยังต้องเคลียร์กันในเรื่องปัญหาเรื่องเงินนะคะ ปัญหาเรื่องครอบครัวได้ ปัญหาการย้ายถิ่นฐานที่ไม่คุณก็เขาอาจจะไม่พร้อม ก่อนหน้านี้คุยกันคร่าวๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมาคิดจริงจังแล้วนะคะ ก็เลย ทีนี้ energy อ่ะ มันเป็น Four of Swords และ Seven of Swords ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปตรวจสุขภาพด้วยนะ ดูแลเรื่องสุขภาพกันหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องคนในครอบครัวหรือตัวคุณมีเกณฑ์การจะต้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็เกณฑ์การเดินทางที่รอคอยที่คาดหวังนะคะ เพราะเหมือน The Fool หน้าที่จะเป็น long distance การรอคอยที่คาดหวังนะคะ อาจจะต้องเลื่อนออกไปนะเอที่ผมบอกว่าการเดินทางควรจะต้องเลื่อนออกไปนะ เพราะว่าอีกช่วงพฤษภามิถุนาอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเดินทางนะคะ เก็บหอมรอมริบไว้ก่อน ดูแล take care ตัวเอง ทั้งคุณและเขาไว้ก่อน ไม่คุณก็เขานี่แหละ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรืออาจจะตัวเขาเองที่ทำให้ไม่สามารถเดินทางมาได้ หรืออาจจะติดขัดเรื่องเงินนะคะ เรื่องเอกสารมองไม่เห็นยังไม่มี หรือว่าอาจจะติดขัดเกี่ยวกับคนอายุน้อยในครอบครัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้มานะ ได้มาแต่ว่า Energy Two of Pentacle ผมบอกว่าถัดจากนี้อีก 2 เดือนทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ผู้อ่านมองดูว่ารออีกหน่อยก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบางทีบางครั้งคนเรามันก็ต้องอาศัยเวลาที่มันเหมาะสมด้วยจริงๆอ่ะเดี๋ยวทีนี้ Romance Angel นะ มีอะไรอยากที่จะแนะนำคุณหรือว่าบอกคุณเกี่ยวกับอนาคตนะคะ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ราศีพฤษภ Codependency ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ความรู้สึก อย่าให้มันเครียดจนกลายเป็นพิษต่อร่างกายนะดูแลรักษาสุขภาพกายใจให้ดีนะคะ You deserve love ไม่ว่ายังไงแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องส่งรักที่ดีมาให้นะคะ เพราะว่า you are lovable คุณเป็นคนน่ารัก แล้วก็คู่ควรกับความรักที่ดี ดังนั้นบางอย่างช้านะคะ แต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ Energy บอกให้ปลดปล่อยพลังงานจากคนที่ไม่ใช่ คนที่เคยทำให้คุณใจสลายนะคะ หรือว่าความรู้สึกเดิมๆจากคนเดิมๆที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ให้ปลดปล่อยไปเสีย แล้วก็เตรียมเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในอีก 2 เดือนข้างหน้าค่อยว่ากัน หรือเดี๋ยวมาเช็คกันใหม่ในเดือนหน้าก็ได้ เนื่องจากเดือนนี้เนี่ยผู้อ่านติดภารกิจก็เลยอ่านควบให้ 2 เดือนก่อนนะคะ ก็จะพลังงานจะอยู่ประมาณนี้เลย นะคุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่ในเดือนหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้เรื่อง time frame มันคลาดเคลื่อนกันได้ ในส่วนสถานะอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะระมัดระวังให้ดีนะ การจะเปิดประตูต้อนรับใครเข้ามา ถ้าเขาทำท่าจะเป็นพิษกับตัวคุณให้บล็อกไปเลย คนมีคู่นะคะ มีอะไรให้เคลียร์ใจกันให้ดีนะ อย่าให้มันถึงขั้นเป็น toxic จากที่มันดีๆ มันก็จะกลายเป็นเรียกได้ว่ามีปัญหาโดยที่มันไร้สาระเนาะในที่ first นะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิด ควรจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุข ปล่อยวางแล้วก็ไร้สาระบ้างก็ได้เนาะ ออกไปเที่ยวกับแฟน ถ้าใครมีแฟนนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวก็ไปเที่ยวคนเดียว ดูหนังคนเดียว ทำอะไรทุกอย่างเพื่อตัวเองคนเดียวให้มันมีความสุข ให้ใจฟูให้ได้ด้วยตัวเองนะ และอีก 2 เดือนนี้คุณจะได้ดึงดูดคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ